ดาบัน แต่ว่าก็มีอยู่บางท่านที่เป็นพระอนาคามี พระอนาคามีคือเป็นพระอริยเจ้าชั้นชั้นที่สามก็ต่อจากนั้นก็มีแต่อรหันต์ ทีนี้ถ้า ถ้าอรหันต์ส่วนมากก็จะบวชเป็นพระไปหรือเป็นเป็นภิกษุณีไป แต่ผู้เป็นอนาคามีแต่ยังครองครองเรือนอยู่อยู่ในโลกก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง ทีนี้มันมีคฤหัสถ์คนหนึ่งชื่ออุคะ แล้วมี ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ โยมคนนี้อุคะว่าเป็นคน มีคุณสมบัติพิเศษทั้งแปดข้อแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ขยายความ พระรูปหนึ่งก็ฟังพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ โยมอุคะก็วันรุ่งขึ้นก็ไป รับบิณฑบาตที่บ้าน และขอทราบ ว่าคุณสมบัติพิเศษหรือว่าสิ่งอัศจรรย์ใน เรียกว่า โยมอุคะ ใน ในในแปดข้อนี้ มันจะมี การ การกล่าวถึงความไม่ยึดมั่นถือมั่นของ หุ่นอุคะ มาก อย่างเช่นว่า ทั้งที่เป็นพระอนาคามีแล้ว ท่านก็บอกว่าท่านเห็นพระหนุ่มพระบวชใหม่ๆทั้งๆที่ท่านเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูง นี่ก็เป็นพระปุถุชน แต่ท่านก็ยังยินดีที่จะเข้าไป กราบไหว้รับใช้ <coughs> ทุกอย่าง อันนี้ก็คือความขบวนนี้ก็เป็นความอัศจรรย์ในในชีวิตของข้าพเจ้าข้อหนึ่ง ถ้าบอกว่า บางทีก็เข้าไปอุปถากหรือไปปฏิบัติพระพุทธชน พระที่ยังบวชใหม่ บอกว่าข้าพเจ้ายินดีจะ รับฟังธรรมะการแสดงธรรมของ พระพุทธชนอย่างนี้ด้วยความเคารพนับถือ แต่ถ้าพระท่าน แสดงธรรมไม่เป็น อาจจะอาจจะเกรงใจก็ได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าท่านแสดงธรรมให้ข้าพเจ้าฟังไม่ได้ ข้าพเจ้าจะแสดงธรรมให้ท่านฟังอย่าง แต่ว่า คือที่เราเห็นว่าขณะเป็นพระอริยเจ้าระดับนี้แล้วก็เป็นที่ สรรเสริญของพระพุทธเจ้าในที่สาธารณะแล้ว ก็ไม่มีอัตตาว่านี่เราเป็นผู้ที่จิตใจสูงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้คือยังเด็กอยู่เพิ่งบวชไม่รู้เรื่องเลย แต่แต่ว่า กลับเป็นว่ากราบไหว้บูชาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเคารพนอบน้อม มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เป็นอนาคามีเหมือนกันแล้วก็ไป ดูแลพระในวัดหนึ่งพระก็เป็นพระหนุ่มพุทธชน แล้ว ขอขออภัยอาตมาก็จำญาติโยมบางคนอาจจะจำชื่อได้ อุบาสิกาคนนี้นอกจากว่าเป็นอนาคามีแล้วยังมีญาณรู้วาระจิตคนอื่นได้ ทั้งทั้งที่ รู้วาระจิตของพระพุทธชนพระยังยังหนุ่มๆอยู่ ก็ยังยินดีที่จะอุปถากที่จะกราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ถือ นี่ก็คือ จิตใจสูงก็จะเป็นอย่างนี้ อุคะมีอีกเรื่องของอุคะ อุคะก็บอกว่า ตอนกลางคืนพวกเทวดาก็จะมาเยี่ยม มาสนทนาธรรม ต่างๆเทวดาชั้นสูงก็นิยมมาเขาก็เคารพอุคะ แต่ก็บอกว่า ในจิตใจของข้าพเจ้าเนี่ยไม่เคย รู้สึกตัวเองเก่งและตัวเองพิเศษเพราะว่าเทวดามามาเยี่ยมมาเฝ้าอันนี้ก็คือความอัศจรรย์ ของข้าพเจ้า สังเกตไหมว่า โอกาสนี้ไม่ได้บอกว่าความอัศจรรย์ของข้าพเจ้าคือตรงกลางคืนนี้พวกเทวดาจะมาคุยอยู่ทุกวัน อันนั้นไม่ทำไม่ได้อัศจรรย์ อัศจรรย์ที่ว่าดูจิตใจของตัวเองไม่เปลี่ยน ไม่หวั่นไหวไม่พองไม่อืมเนี่ยเราก็ เราก็ แน่นะพวกแม้แต่เทวดาก็อยากมาหาอืม นั้นนี่ก็เป็นอาการของจิตที่ก้าวหน้าในธรรมไม่มีการยกตนข่มท่าน ไม่มีความรู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่นเลยก็เรียกว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ที่ถ้าเราดูความสามารถของเราในเรื่องต่างๆแน่นอนก็ต้องมีความเลื่อนล้ำก็ต้องมีความไม่เสมอกัน อย่างเช่นอาตมาก็กะว่าก็คงพูดภาษาอังกฤษได้เก่งกว่าโยมส่วนใหญ่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าเป็น เป็นกิเลสก็กลัวเป็นการรับทราบต่อต่อความจริง ถึงมีเหตุมีปัจจัยที่จะเป็นอย่างนี้ วันก่อนก็คุยกับเด็กๆก็เรื่องเรื่องอัตตาทำยังไงจะได้ลดอัตตา คำว่าอัตตา เป็นอีกคำหนึ่งที่เดิมมีความหมายในภาษาบาลีอย่างหนึ่ง แต่ว่าต่อมาความหมายทั่วไปก็เพี้ยนไป ในในกรณีของคำว่าอัตตา อาตมาเข้าใจว่าน่าจะในสันนิษฐานอย่างนี้น่าจะเป็นว่า เมื่อคนไป คนไทยไปเรียนรู้ทฤษฎีของจิตวิทยาตะวันตกอย่างเช่นของซิกมันด์ฟรอยด์ มาเจอคำว่าอีโก้ แล้วเอออีโก้นี่จะแปลยังไงเป็นภาษาไทยเออเมื่อหน้ากระจงกับอัตตา ที่จริงมันไม่ตรงเลย แต่ว่า ใช้อัตตาในความหมายของอีโก้ไปอยู่ไปอยู่มาในความเข้าใจในคำว่าอัตตาของคนไทยก็เลยเพี้ยนไป นี่อีโก้กับอัตตาก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้คำว่าอัตตาในความหมายทั่วไปของ อีโก้ก็ได้ทำไมมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราเราบอกเอ๊ะจะลดอีโก้ยังไงคนนี้อีโก้สูงจะทำยังไงเราจึงจะได้ลดน้อยลงอันนี้ก็คงอาจจะมีความหมายในทฤษฎีของฟรอยด์ แต่ในทางพุทธศาสนา บอกว่าอัตตามันไม่มี คือปัญญาจะเกิดขึ้นในเมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่เราเคยเข้าใจว่าคิดว่าเชื่อว่ามีจริงๆแล้วมันไม่มี ส่วนอนัตตามันจึงเป็นการ การ ทะลุปลุกปลงในความจริงว่าเอเราเคยคิดว่ายึดมั่นถือมั่นว่ามันมีอะไรอยู่จริงๆดูจริงๆแล้วไม่มี อาตมาก็เคยเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า หรืออุปมาอย่างนี้เราเราเราเชื่อกันว่าบ้านบุญนะเต็มไปด้วย กัมมันตภาพรังสี แล้วก็มีคนบอกว่าไม่มีหรอกจริงๆแล้วไม่มี แล้วใครจะเป็นผู้พิสูจน์ก็ต้องเอา Geiger counter มาใช่ไหม Geiger counter มันแล้วก็มาสำรวจข้างล่างทุกห้องทุกมุมนะมันจะมีเสียงทิกทิกทิกไม่มีก็สรุปแล้วว่าข้างล่างไม่มีกัมมันตภาพรังสีมาเขาเอา Geiger counter มาข้างบนไม่มีไม่มีไม่อยู่บนหลังคาเนี่ยเราจึงเมื่อเราสำรวจ Baanboon ทั้งหมดละ เราก็ได้สรุปแล้วว่าบ้านนี้ไม่มีกัมมันตภาพรังสี คำว่าไม่มีเนี่ยภาษาบาลีว่าอะอืมเนี่ยอะกัมมันตภาพรังสีอืม แต่การที่ที่ว่าเราเราได้ สรุปแล้วว่าไม่มีกัมมันตภาพรังสีมันไม่มีภาวะอะไรสักหนึ่งที่ว่าเราได้เข้าถึงภาวะไม่มีกัมมันตภาพรังสี อนัตตาก็เหมือนกันมันไม่ใช่ว่ามันเข้าถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าอนัตตา แต่ว่าเป็นการพิสูจน์ว่า สิ่งที่เราเคยนึกว่าเป็นอนัตตาเป็นแก่นสารชีวิตเป็นโซลเป็น เป็นเจ้าของชีวิตที่จริงมันเป็นภาพมายาที่จริงไม่ใช่ มันก็เป็นกระบวนการเป็นการไหลเวียนของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดมีเกิดดับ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 ตามเหตุตามปัจจัยไม่มีจุดใดจุดหนึ่งศูนย์ใดศูนย์หนึ่งของกระแสนั้น ที่เราจะเรียกว่าอาตา ที่จะเรียกว่าใช่แหละนี่คือตัวแท้มันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อาตาอนัตตา นี่ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมองในลักษณะเป็น เป็นกระบวนการเป็น process เป็นกระแส เพราะคำว่าจิต หรือว่าโอ้จิตจิตตายจากโลกนี้ไปไปเกิดที่อื่นมันไม่ใช่ตัวจิตตัวมันไม่ใช่ดวงถึงเรียกว่าจิตดวงหนึ่งมันมันไม่ใช่มันเป็นลักษณะเป็นกระแส ฉะนั้นเราก็จิตใจ ก็ขอให้เข้าใจคำว่าจิตที่หมายถึงกระแส เราอาจจะเรียกว่ากระแสจิตก็ได้ เปลี่ยนจาก ในในใน ภาษาทิเบต พระส่วนมากพูดถึงจิตเขาเรียกว่า mind stream หรือว่ากระแสจิต ซึ่งอาตมาว่าชอบมากก็ใช่ครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องอาตาเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้คำว่าโอ้คนนั้นอาตาสูงแล้วทำยังไงเราจึงจะลดอาตา เราเราก็เราก็พูดได้แต่ขอขอทราบไว้ว่าไม่ตรงกับความหมายของคำว่าอาตาในพระไตรปิฎก แล้วเดี๋ยว